ฝนโซฝนตกซ้อมเดาะไม่ได้เลย ซ้อมเดาะไม่ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานของแต่ละคนนะครับ จริงๆการเดาะนี่ เอาจริงอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะผมเคยเดาะในห้องเก็บของ แต่ไม่บอกหรอกว่าเรื่องราวมันเป็นไงผมเคยเดาะในห้องเก็บของก็คือลูกบอลลูกหนึ่งอะแหละ แล้วก็ปล่อยลมไม่ให้ไม่ให้แข็งมาก ตอนนั้น สอบลมปกติแหละ แต่ไม่ถึงกับแข็งไม่ถึงกับอ่อนมาก ห้องเก็บของ ประมาณ สองคูณสองเมตรอะ พื้นที่เล็กนิดเดียวครับ แต่ก็คือเดาะ ใช้ขาเดียวเดาะเดาะอยู่กับที่อ่ะ ใช่ บางทีนั่นแหละครับมันก็ มันก็พูดยากแหละปัจจัยพื้นฐานแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นผมแบบรู้สึกว่าแบบ มันไม่ตัวเองไม่ไม่ไม่อยากหาข้ออ้าง เหมือนกับว่าเฮ้ย ตรงนี้มีตรงนี้ทำได้ก็ทำไปก่อนอะไรประมาณนั้นนะใช่ เพราะว่าตรงนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะอยากเดาะแค่นั้นเองความรู้สึกแค่นั้นก็คือก็อยากเดาะ มีที่แค่นั้นก็เดาะแค่นั้นนะครับ เพราะแต่ก่อนผมผมไม่ค่อยชอบหาข้ออ้างคืออยากจะทำอะไรก็ ถ้าตรงนั้นมันไม่มีก็ทำไปก่อนอะไรประมาณนั้น มันมันเกี่ยวเนื่องกับการทำช่องนี้ด้วยแหละเพราะตอนทำช่องนี้ก็ ก็เริ่มจาก <laughs> เริ่มจากคำไปเรื่อยครับ
พูดอย่างนี้แล้วก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น แต่ถ้าต่อขึ้นแล้วเตะกลับหลังอ่ะ
เออ
อาจจะเคยอยู่แต่ว่าจังหวะเดียวไม่เคยเห็นนะเฮีย